ภาษาเทพ วี สอง เริ่ม
ใส่ลิงกับปู
เฮิมเฮิม
โอ้ยเหี้ย จะถึงตากูอยู่แล้ว
ไม่ได้โชว์เลย
จึงตังมากนะ ไอ้เหี้ยกูไม่ออกตามเมื่อกี้ก็ออกตามนี่แหละไอ้เหี้ย
มุลคาเซ่
เอ่อ ชิงปงกุย
ไม่น่าหมายเลยมา
สิงแก ซิกซิกซิกแก ตตตตตตต มุระเสกยาบะเตร
โกงปะเนี่ยโกงอีกภาษาหนึ่ง
แต่เนี่ยโกงเนี่ย
เหมือนมันเผาเผาก็จะใช้ภาษาอะไรอย่างนี้กัน
แชมป์สองสมัย ภาษาเทพ วี สอง เริ่ม
ใส่ลิงกับปู
เฮิมเฮิม
โอ้ยเหี้ย จะถึงตากูอยู่แล้ว
ไม่ได้โชว์เลย
จึงตังมากนะ ไอ้เหี้ยกูไม่ออกตามเมื่อกี้ก็ออกตามนี่แหละไอ้เหี้ย
มุลคาเซ่
เอ่อ ชิงปงกุย
ไม่น่าหมายเลยมา
สิงแก ซิกซิกซิกแก ตตตตตตต
มุระเสกยาบะเตร
ไอ้เหี้ย
โกงปะเนี่ยโกงอีกภาษาหนึ่ง
แต่เนี่ยโกงเนี่ย
เหมือนมันเผาเผาก็จะใช้ภาษาอะไรอย่างนี้กัน
แชมป์สองสมัย
ไดอาน่า
ใช่วะ
ไดอาน่าเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อ้าว
เฮ้ยไม่ใช่เหรอ
ไดอาน่าโอ้ยหายใจไม่ออกแล้วเนี่ย
อารมณ์เจาะอารมณ์เจาะ
โอ้ยจะเป็นที่อะไร โอ้โห
ไอ้เหี้ยสาวสนานเลยสัตว์อารมณ์เจาะ
อารมณ์เจ้าผิดค่ะ
ยี่เฟย คนเอเชีย
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
มิเชลโอบามา มิเชลโอบามา
ไม่ใช่เมียลูกเขาเปล่า
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ไม่ได้เล่นหนัง
รัตนา
ไกลเกิน เหี้ย
รัตนาเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ก็คล้ายๆอยู่นะคล้ายๆรัตนาอยู่รัตนา
ว่ายังไง
รัตนา
ไม่ต้องเรียก
รัตนา
ทำไมวะ
ไดอาน่า
ไดอาน่าเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เอ้า ลาพันเซล
ลาพันเซลเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
รู้ได้ไงวะ
ไอ้โง่
ความหวังนั่ง
กูพิมพ์ไม่ได้กูพิมพ์ไม่ได้กู toxic ไม่ได้กูห้าม toxic ถ้าไม่งั้นละมึงโดนกูแน่สารยำอย่างมึงเนี่ยอยากพิมพ์มากๆเลยกูอยากพิมพ์ด่ามึงมากๆเลยแต่กูพิมพ์ไม่ได้ถ้ากูพิมพ์ได้นะกูสัญญาเลยจริงๆจะพิมพ์ให้มึงเละเลยเว้นเฮ้ยโคตรบิดามารดามึง ไอ้ควาย ไอ้ควาย
อะไรอะตลกวะเนี่ย
คุณเนี่ยต้องไปอ่านกันนะ
ดูดิอ่านดิมีอะไรบ้าง
คือภารกิจฉุกเฉิน
คน เอาผีเสื้อนี้นะคะมาหมุนหมุนหมุนอย่างนี้
เห็นพี่หนึ่งรอถ่ายเลย
ทำเสร็จแล้วด้วย เอาอีนี่
แล้วไอ้อะไรอ่ะ เอาอีกแล้วเหรอ
ใครไม่ตกใจเลย
ใครวาง
ด่า
เห็นคุณถ่าย
สวัสดีครับเจ้สวัสดีครับ ไอ้แม่
ไม่ถือว่าไง
ลองเปิดอ่านดู อุ้ย
น่าตกใจน่ารัก
ไหนไหนลองหยิบมือถือดิ
โอ้ยสั่งของไปตั้งห้าวันละเมื่อไหร่เคอรี่จะมาส่งวะแม่ง
เป็นตาฮัก ดีให้เคอรี่มาส่งได้บ่ ใจน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ความรักก็เหมือนท้องฟ้านะทุกคน ความรัก อะไรวะนะ
ขวาไม้โชว์ไหวพริบใครไหวพริบดีชนะ
ขวา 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 ซ้าย
เฮ้ยรอบเดียวออกไปสามเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเว้น
ทันน่ะ
ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย เอา ซ้าย ซ้าย ขวา ขวา ปล่อยไม้ ผู้ชนะก็คือ ขวาไม้โชว์ไหวพริบใครไหวพริบดีชนะ
ขวา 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 ซ้าย
เฮ้ยรอบเดียวออกไปสามเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวกูเอง
ทันอ่ะ
ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย เอา ซ้าย ซ้าย ขวา ขวา ปล่อยไม้ ผู้ชนะก็คือ
พิมพ์ไม่ได้กูพิมพ์ไม่ได้กู toxic ไม่ได้กูห้าม toxic ถ้าไม่งั้นละมึงโดนกูแน่สารยำอย่างมึงเนี่ยอยากพิมพ์มากๆเลยกูอยากพิมพ์ด่ามึงมากๆเลยแต่กูพิมพ์ไม่ได้ถ้ากูพิมพ์ได้นะกูสัญญาเลยจริงๆจะพิมพ์ให้มึงเละเลยเว้นเฮ้ย โคตรบิดามารดามึง
หัวไหล่ตูดภาษาเทพคิดกันเอาเอง
อันนี้คือ
ชมองกึมรักกำเตะชมองกึมรักกำเตะกำเตะเฮ้ยชมอง
ยากอ่ะจับใจจึง จับใจจึงจะจะจับใจจึง
เฮ้ยมันติดมาแล้วไอ้เหี้ยจับอยู่หัว
สมึงเต่าแล้วตุยลุย สมึงเต่าแล้วตุยลุยสมึงเต่าแล้วตุยลุย อยู่กันมึงอยู่ จึงหลงปง อย่างเดียวจึงจึงปงจึงปง
แสหมาหึม แสหมาหึมสือ ชิบกราโอลีไอ ชิบกราโอลีไอไอ ระฮะฮะฮะ
ไม่มีใครได้เลย
แก้โจทย์คณิตสูตรหันษาตอบผิดโดนตีตอบถูกชนะไปเลย
สิบบวกห้าเป็นสิบห้าห้าเอาเฮียเท่ากับเฮียอะไรวะเนี่ยคูณ
หมดเวลา
เป็นคูณ
อ่าฮะ
ห้าคูณห้าห้าห้ายี่ห้ายี่ห้าไปได้ห้าห้าร้อยกูให้ยืมห้าร้อย
เย้หมดเวลา สี่สอง
ถูกไหม
เอาเอา
ห้าบวกห้าเท่ากับสิบห้าคูณห้าห้าสิบคูณห้าห้าสิบคูณห้าเท่ากับห้าร้อยขาดอีกห้าสิบ
กูขอยืมได้ไหมกูขอยืมได้ไหม
อ่าเฉลยนะครับ นี่นะครับเราขีดเดียวเลยครับผม
ห้าร้อยสี่ห้าบวกห้า
เรียบร้อยห้าร้อยสี่ห้าบวกห้าเนี่ย
หนึ่งเหรอ
พัสดุของคุณถูกอายัดต้องการตรวจสอบกดหนึ่ง
รู้ครับ
รบกวนต้องเลขนามสกุลเลขทางค่ะ
บาวีคงกรุงทนทอมเพกครับ บาวีคงกรุงทนทอมเพกครับ
นะคะ
ครับ
สกุลอะไรนะคะ
กรุงทนคอมเพล็กซ์ครับ
กรุงทนนะคะ
ครับบาวีกรุงทนคอมเพล็กซ์
คอมเพล็กซ์นะคะหรืออะไร
ใช่ครับ บาวีกรุงทนคอมเพล็กซ์ครับน้องแล้วพี่นี่ไม่เคยสั่งอะไรเลยนี่พี่ลืมได้ยังไงพี่ไม่เคยสั่งนะนี่
คนแรงได้เพื่อคุณอาจจะฟังภาษาไม่ออกคุณใช่พูดภาษาไทยที่ฟังเรื่องไหมคะ
นี่ภาษาไทยภาษาไทยเด็กคุณอยู่ภาคใต้นี่
พูดภาษาไทยไหนนามสกุลอะไรนะคะ
บาวีกรุงทนคอมเพล็กซ์ น้องนี่ฟังไม่รู้เรื่องเหรอนะนามสกุลนี้น้องไม่เคยได้ยินจริงๆเหรอ วางไปแล้ว
ไม่ไหวอะรำคาญ
ไอ้เหี้ย
วางเพราะรำคาญ
น่าเบื่อจังเลย
ไอ้ควาย ไอ้ควาย
ขวาไม้โชว์ไหวพริบใครไหวพริบดีชนะ
ขวา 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 ซ้าย เฮ้ยรอบเดียวออกไปสามเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย เอา ซ้าย ซ้าย ขวา ขวา ปล่อยไม้
ผู้ชนะก็คือ ขวาไม้โชว์ไหวพริบใครไหวพริบดีชนะ
ขวา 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 ซ้าย เฮ้ยรอบเดียวออกไปสามเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย เอา ซ้าย ซ้าย ขวา ขวา ปล่อยไม้
ผู้ชนะก็คือ ขวาไม้โชว์ไหวพริบใครไหวพริบดีชนะ
ขวา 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 ซ้าย เฮ้ยรอบเดียวออกไปสามเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย เอา ซ้าย ซ้าย ขวา ขวา
TNN ข่าวดึก เจาะลึกข่าวสำคัญรอบวัน ครบทุกประเด็นข่าวสารทั่วไทย ครอบคลุมทุกความเคลื่อนไหวรอบโลก เรื่องราวข่าวสร้างสรรค์สังคม ข้อมูลเศรษฐกิจเข้าใจง่าย เกาะติดการเมืองเรื่องใกล้ตัว อัปเดตนวัตกรรมสร้างอนาคต ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึก กับดิฉันนิรัชยาหมอนทอง ได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาทาง TNN ช่อง สิบหก และ True Vision ช่อง เจ็ดเจ็ดเจ็ด